สวัสดีครับพี่น้องอสม และสมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย หรือว่าฌกส-อสม วันนี้ขอพูดถึงแผนการหักเงินสงเคราะห์รอบจ่ายสิงหาคม 2568 ที่สมาคมจะทำการหักเงินจากสมาชิกทุกคนวันที่ 15 สิงหาคม 2568 สมาชิกที่ไม่มียอดค้างชำระ แน่นอนถูกหัก 393.90 บาท อันนี้หักทุกคนนะ และก็มีสมาชิกสมัครใหม่ 4,420 คนถูกหัก 125 บาท ซึ่งเป็นค่าสมัคร 100 บาท และค่าบำรุงรายปี 25 บาท ทีนี้ยอดที่เป็นประเด็นที่น่าเป็นห่วง ก็คือยอดหักเงินสงเคราะห์ย้อนหลังเฉพาะผู้ที่หักไม่ได้เท่านั้น ก็คือเห็นไหม มีตั้ง 2 แถวนะครับ เริ่มตั้งแต่ย้อนหลังไปเนี่ยมกราคมปี 66 2 ปีกว่าที่แล้วนะ ท่านดูยอดแรกที่จะพูดถึงที่เป็นสิ่งที่น่าห่วงใยคือเดือนกรกฎาคม 68 อยู่ด้านซ้ายมือ 414 บาทจุด96 สตางค์ค้างชำระหักไม่ได้ 34,204 คน ยอดเดือนมิถุนายน 2568 422.37 หักไม่ได้ 11,397 คน เฉพาะ 2 เดือนนี้เนี่ย ก็ปาไป 45,000 กว่าคนแล้วนะ พฤษภาคม 68 397 บาทจุด8หักไปได้ 6,172 คน เมษายน 68 405 บาท 99 สตางค์หักไม่ได้ 3,714 คน มีนาคม 68 389.6 หักไม่ได้ 1,727 คน กุมภาพันธ์ 68 431 บาทจุด2หักไม่ได้ 1,739 คน มกราคม 68 394 บาท หักไม่ได้ 1,465 คน ธันวาคม 67 419 บาทจุด6หักไม่ได้ 1,505 คน พฤศจิกายน 67 411 บาทจุด6หักไม่ได้ 974 คน ตุลาคม 67 หักไม่ได้ 409.2 หักไม่ได้ 837 รายนะครับ กันยายน 67 414 13 บาทจุด21 หักไม่ได้ 1,469 คน สิงหาคม 67 355.06 หักไม่ได้ 43 คน กรกฎาคม 67 427.22 หักไปได้ 799 คน มิถุนายน 67 407 บาท 54 สตางค์หักไปได้ 1,181 คน พฤษภาคม 67 416 บาทจุด56 หักไม่ได้ 702 คน เมษายน 67 394.01 หักไม่ได้ 510 คน ข้ามมาดูฝั่งขวาบ้าง เดือนมีนาคม 67 383 บาทจุด35 หักไปได้ 445 คน กุมภาพันธ์ 67 482 บาท 98 สตางค์หักไปได้ 707 คน มกราคม 67 356.7 หักไปได้ 6 หักไม่ได้ 362 คน ธันวาคม 66 365 บาทจุด31 หักไม่ได้ 360 คน พฤศจิกายน 66 367 บาท 36 สตางค์หักไปได้ 305 คน ตุลาคม 66 357.93 หักไปได้ 317 คน กันยายน 66 425.17 หักไม่ได้ 380 คน สิงหาคม 66 325.54 หักไม่ได้ 159 คน กรกฎาคม 66 361 บาทจุด21 หักไม่ได้ 269 คน มิถุนายน 66 390.32 หักไปได้ 414 คน พฤษภา 66 388.68 หักไปได้ 491 คน เมษายน 66 365.72 หักไปได้ 402 คน มีนาคม 66 324 บาทจุด72 หักไปได้ 176 คน กุมภาพันธ์ 66 322.4 หักไปได้ 49 คน และเดือนสุดท้าย ก็คือมกราคม 66 หักไปได้ 325.5 จำนวน 30 คนที่หักไม่ได้ แต่ละเดือนที่ผ่านมาท่านดูยอดค้างชำระ และยอดคนนะครับ ไม่น้อยทีเดียว ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นรายเดียวกันด้วยนะ ซึ่งในกฎกติกาข้อบังคับบอกว่าถ้าค้างชำระติดต่อกัน 2 เดือน ก็จะมีจดหมายทวงไปถึงที่บ้าน และถ้าไม่จ่ายก็จะพ้นจากการเป็นสมาชิกภาพ เหตุผลสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้ทายาทผู้รับผลประโยชน์ที่เขารอรับเงินจากการหักเงินของท่าน ถ้าท่านค้างชำระ หรือกรณีท่านพ้นจากสมาชิกภาพ แน่นอนสมาคมหักได้ไม่เต็ม เป็นสาเหตุที่ทายาทผู้รับเงินสงเคราะห์รับเงินไม่เต็มจำนวนเห็นไหม นี่เป็นเหตุผลที่ว่าผมต้องย้ำตลอดว่าทุกคนกรุณามีวินัยนะครับ รักษาสถานะในบัญชีของท่านให้มีเงินพอจ่าย โดยเฉพาะคู่สมรสของอสมรอบก่อนหน้านี้ ที่เรายังเปิดโอกาสให้ท่านหักเงินในบัญชีของคู่สมรสเอง แต่รอบใหม่ที่เพิ่งรับสมัครไปไม่ได้ละ ต้องหักในบัญชีของอสม เพื่อจะแก้ปัญหายอดค้างชำระดังกล่าว เมื่อท่านได้ฟังข่าวสารนี้แล้ว ก็กรุณาบอกต่อๆกันไป โดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยจะมีวินัย ไม่มีเงินในบัญชี อสมบางคนที่ลาออกจากการเป็นอสมไปแล้ว แต่ยังเป็นสมาชิกสมาคม ฌกส-อสมอยู่ ไม่มีเงินค่าบริการ ท่านต้องเอาเงินเข้าบัญชีไว้ให้พอหัก เพื่อจะให้คนที่อยู่ข้างหลังของผู้ที่จากไปได้รับเงิน เพื่อจะยังชีพต่อไปนะครับ แล้วก็จัดงานอย่างสมเกียรติให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ข่าวสารนี้สำคัญนะ ท่านบอกต่อกันได้นะครับ ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ